สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้าถ้ำสิพาไปเอาหน่วยบักคูณเนาะ ไปขาย <coughs> เพิ่นบอกว่าโลละ 4 บาทพี่น้อง หลังจากที่ซื้อหวยบ่ถืกแล้ว ป่านนี้ก็สิได้ไปขายบักคูณเนาะพี่น้องเนาะ ไปเก็บ ป้า ป้ายพาไปเบิ่งหน้าบ้านป้า หลังจากที่ซื้อหวยบ่ถืกแล้ว เนี่ยกระสอบไปใส่ สอบไปใส่พี่น้องเอ้ย ซื้อเลขก็บ่ถืก ตะเว็นกำลังขึ้น <coughs> ให้ลูกต่อยให้ ซื้อเลขก็บ่ถืก บาดนี้ก็สิได้ไปขาย <laughs> ไปขายหน่วยบักคูณเด้อบาดนี้ เนี่ย หน้าบ้านพี่น้อง กระสอบปุ๋ย เอากระสอบไปใส่ รถแล่นเต็มอยู่ ดูหน่วย หน่วยมัน จักว่าเพิ่นเอาหน่วยมันไปเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้ดอกพี่น้อง ได้ยินแต่ว่า <coughs> โลละ 4 บาทว่าซั่น ของป้าก็สิได้หลายโลเติบอยู่ หล่นลงมาเต็ม เก็บหน่วยบักคูณไปขาย ใส่รถน้อยคู่ใจ นี่ ป้าเก็บไว้ เอา ทันที พี่น้อง เบิ่งแน่น่ะ ดอกโลนเบิดเหรอ ดอกลำดวนหน้าบ้าน โลนเบิดแล้ว ดอกลำดวนโลนเบิดแล้ว หน่วยบักคูณ ให้ลูกชายต่อยให้ รถกะแล่นเต็มอยู่ ถ้าได้มาอยู่บ้านก็ได้ถ่ายบรรยากาศ ลงคลิปบรรยากาศอยู่บ้านให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ้านเฮาเป็นจั่งใดแน่ อยู่แต่บ้านแต่เฮือนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสดอก อันนี้ก็ดอกแคป่า ตื่นเช้ามามื้อเช้านี่ เนี่ย อันนี้นี่ต้นแคป่าพี่น้อง ยามมื้อเช้าโลนเต็ม เหลืองเต็มอยู่ โอ้ย ขาวเต็มอยู่พี่น้อง ไปกินกับป่นแซ่บ มันสิออกขมๆ แน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่บ้านป้ามีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย นี่ มะม่วงหาวมะนาวโห่ ลูกชายว่าให้แม่เชื่อมไว้ หลายคัก ได้มาอยู่บ้านเป็นเดือนพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย แต่คือสิโดนกว่านั้นแน่ก็บ่จักดอก เบิ่งก่อนสถานการณ์ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงโควิดเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องดูแลสุขภาพเจ้าของ เนี่ย บ่ค่อยขมเด้พี่น้องนี่ต้นนี่ ผักกะเดา ยอดผักกะเดา กินกับป่นกะแซ่บ กินกับลาบกะแซ่บ นี่ผักกะโดน นี่บ้าน ผักกะโดน นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละต้นมะขามป้อม หน้าบ้านป้า มีต้นยอนำ นี่ต้นยอ ต้นยอนะพี่น้องเนาะ นี่ผัก เฮาบ่ต้องไปซื้อเพิ่น เก็บกิน นี่ ใบบักตูมกำลังเกิด เออ มีฮอดหน่วยพร้อม พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านป้า บ้าน อยู่ บรรยากาศดี พี่น้องผ่านไปผ่านมาเด้อ แวะได้พี่น้อง <coughs> มีข้าวหลามพร้อม มีของฝากคือข้าวหลามเด้อ พี่น้องท่านใดที่แวะมาต้องบอกล่วงหน้าก่อน สิได้เอาข้าวหลามฝากเนาะ หมู่พวกก็ขายข้าวหลาม การฝากแน่เด้อค่ะเด้อ ข้าวหลามร้านชัย สกุลชัยแก้ว สกุลชัยบ่ ร้านสกุลชัยเด้อ พี่น้อง ผ่านไปผ่านมาอุดหนุนแน่ ร้านเพื่อนกัน เนี่ยพี่น้องเบิ่ง ต้นคูนดอกคูนเด้อนี่เด้อ ต้นหน่วยบักคูน งามคัก อันนี้ป้าก็สิได้เก็บ ใส่กระสอบเบิ่ง ว่ามันสิได้จักกิโล พี่น้องเอ้ย หลังจากหวยกิน ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ป้า ท่านใดที่บ่ทันได้เข้ามากับป้าก็ขอฝากแน่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ป้าแน่ ป้าสิได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เนี่ย ดอกแคป่ามันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง แซ่บ ขอให้พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรง ดูแลเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเจ็บอย่าจน สวัสดีค่ะ